หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย FIFA 15 Thailand Coin ส่งรวดเร็วทันใจไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักดิเซ็กดักกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็เป็นไม่รวยก็ยับอีก EP หนึ่งนะครับต้อนรับฟุตบอลโลกนะครับผมก็นะครับผมได้อัปเดตออกมาแล้วนะครับ ก็คลิปที่ผ่านมาผมก็พูดไปแล้วหมดแล้วนะ เกี่ยวกับ Path to Glory หรือแบบโหมดฟุตบอลโลกอะไรต่างๆ วันนี้ก็มาถึง ในส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือ Fut Hero World Cup นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ X กับ Marvel ด้วยนะครับ เพราะว่า Marvel เป็นคนออกแบบ การ์ดให้นะครับ ว่าวาดการ์ดให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้คือน่าสนใจนะ คือ EA คือทำได้ดีทำได้ดีถ้าในมุมผมก็คือทำได้ดีนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ การ์ดทรงการ์ดสวยไปหมดนะครับผม โอเคครับ ตัว World Cup เนี่ยก็จะมีได้แก่ยายาตุเร่นะครับปาร์คจีซองนะครับ เดอร์เขากูวูลูซิโอโบลินปาปิน ปาแปงนะครับผมมาคิซิโอนะครับคับเดวิล่า ปีเตอร์เขานะครับมาชเคลาโนนะครับคีเวลโดโนแวนโอไวรันนะครับผมฟอรันมาเกวสคาวานโยสโมลาเล็กนะครับผมโวเลอร์นากาตะแล้วก็โอโคชานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว World Cup นะครับ คราวนี้ เราจะมาพูดถึงอะไรกันบ้าง มันเป็นความดีความชอบของเรานะตอนนี้เพราะว่าเราตัดโฟลเดอร์กันไปหมดแล้วนะครับผมย้อนไปดูโฟลเดอร์กันนิดนึงย้อนไปดูโฟลเดอร์กันนิดนึงนะให้ดู เราตัดโฟลเดอร์กันไปหมดแล้วนะครับผมเพราะว่า8ตั้งแต่ 86เนี่ย86 87 88เงี้ยคือตัดกันหมดแล้วเจ๊งแล้วเจ๊งกันละนาวนะครับเพราะความโลภครอบงำเจ้านะครับใน Discord นะครับผมก็ตัดกันไปออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คือถือเงินไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยบอกกับ member ทั้งหลายว่า ก่อนรางวัลออกเนี่ยให้ช้อนนักเตะได้เลย ถ้าสมมติจะทำทีมนะครับ ยกเว้น Fut Hero นั่นเองนะครับ ยกเว้น Fut Hero นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ย การ์ดฮีโร่เนี่ยครับ Fut Hero เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือมันจะเป็นแพ็คฟรีให้กับคนที่ pre-order ก่อนวันที่ 21 สิงหานะครับ ก็จะได้ฟรีเลยนะครับทุกคนนะครับ ที่ pre-order เกมตัว Ultimate Team ก่อนวันที่ 21 สิงหาที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือ pre-order นะ ซึ่งผมเองผมไม่ได้ pre-order นะครับ แก๊งผมไม่มีใคร pre-order เพื่อรับการ์ดนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า ใน PC เนี่ยคนที่เป็น สมาชิก เขาเรียกอะไรนะ EA Pro เนี่ยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ในส่วนนี้คือไม่แน่ใจนะครับ ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองไม่ได้เล่น PC นะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ เอาล่ะ คราวนี้จะทำยังไงถ้าพูดเกี่ยวกับการทำทีมทำเงินด้วยนะครับผม ถ้าทำทีมอันดับแรกนะครับพรุ่งนี้ตลาดเนี่ย มันจะซบเซาลงเล็กน้อยเพราะว่าคือวันนี้คือที่ผมอัดอยู่ก็คือวันพฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสบดีเนี่ยคือมีรางวัล Division Rival ออกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Rival ธรรมดา มันมีรางวัล season อีกคือการ์ดมันแพ็คมันเยอะมากมันเยอะจริง ๆ นะครับผม และคราวนี้ คนมันดองเว้ยคนมันไม่เปิดเว้ยคนมันไม่เปิดเว้ยเพราะว่ามันมีอีเวนต์จ่อรออยู่แล้วในวันศุกร์นะครับ มันก็เลยแบบทำให้คนแบบไม่เปิดแพ็คนั่นเองนะครับ ตลาดก็คือก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะไว้นะครับผมว่า หลังจากรางวัล Division Rival ออกเนี่ยตลาดจะขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ drop คือ drop พรุ่งนี้นะครับ คนบางทีมันอาจจะแบบ panic ก็ได้นะครับผมก็ต้องรอดูก่อนว่าคืนนี้ EA จะทุบหรือเปล่านะครับ EA คืนนี้วันพฤหัสเนี่ยมันมี Marquee Match Up มานะครับ ก็คงจะเฉยๆแหละ แต่ว่ามันจะมีการ์ดอัปเกรดมาหรือเปล่า หรือแบบพวก SBC อัปเกรดมาหรือเปล่านะครับ เราไปย้อนดูใน FUT Scoreboard นิดหนึ่งนะครับ ว่ามีแพ็คอะไรถูก add เข้ามาบ้างนะครับ ก็เนี่ย ไปดูกันได้นะ อันนี้ก็คือ เป็นการ์ดที่ถูก add เข้ามานะครับ ในแบบเวอร์ชันฟุตบอลโลกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย New Pack Modify Ultimate Pack อะไรพวกเนี้ยคือ FUT Scoreboard อันเนี้ยคือไปสามารถไปติดตามกันได้นะ ก็คือแบบมันจะรู้โค้ดนู่นนี่นั่นหมดทุกอย่างนะครับ เวลาแบบ EA ยัดโค้ดอะไรเข้ามา มันก็จะเอามาใส่มาเอามาทวิตให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คืนนี้ก็อาจจะซบเซาก็ได้ อาจจะซบเซาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เอาล่ะ คราวนี้เราจะทำยังไงกับ FUT Hero กันบ้างนะครับ อันดับแรกถ้าเราจะซื้อเข้าทีมนะครับ เอาเวอร์ชันธรรมดา เอาเวอร์ชันธรรมดาก่อน อันนี้คือเรายังไม่ได้วิเคราะห์ไปทีละตัวนะว่าแบบตัวไหนแม่งจะแบบเก่งกว่าเดิม ตัวไหนแม่งจะแบบดูดีกว่าเดิมว่ะพี่อะไรเงี้ยครับ อ่ะเราตัดไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนนะ <laughs> ตัดฮีโร่ที่ไม่มี World Cup ออกไปก่อนนะฮีโร่ตัวเก่าพวกอดิเปเล่ดาวิดจีโนล่า ดีนาตาเล่อะไรพวกนี้คือมันไม่มีตัว World Cup นะ เราต้องยกออกไปก่อนนะครับ เอาแค่พวกนี้พอนะครับ ไอตัวพวกนี้ คือถ้าสำหรับผมเนี่ย คือตอนนี้ก็มีที่น่าสนใจก็จะเป็นยายาตุเล่นะครับยายาตุเล่ปาร์คจีซอง ลูซิโอ ลูซิโอแล้วก็โอเวรันนะครับผมโอเวรันเนี่ยตัวเนี้ยบวก3เลยฟอร์รันก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ไม่สนใจไม่ได้โอโคชาครับโอโคชาแคปเดวิล่าด้วยคือความจริงอ่ะคือมันก็น่าสนใจหมดทุกตัวนั่นแหละไม่ใช่แบบตัวไหนมันก็ไม่เก่งตัวนู้นไม่เก่งตัวนี้ไม่เก่งอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน ก็น่าจะเก่งแหละมันไม่น่าจะแบบไม่เก่งมากขนาดนั้นหรอกอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะอย่างมาดูเดียโก้ฟอร์ลันนะครับเรา compare กันได้ เรามา compare กัน อย่างฟอร์ลันเงี้ย มันก็ต้องเก่งอ่ะในความคิดผมอ่ะไอ้เหี้ยมึงบวก stat บวกมา3อ่ะเข้าใจปะ คือมึงบวกมา3อ่ะคือยังไงมันก็ต้องแบบ โดดอ่ะผมว่าราคาโดดอ่ะอย่างเดียโก้ฟอร์ลันนะยังไงก็ราคาโดดแน่นอนครับบวกมาแบบ3อ่ะ3 stat อ่ะเนี่ยแค่ pace เนี่ย โออแม่งคิดก็คือแบบ90แล้วอะแม่งบวกมา4แล้วอะอันนี้มันก็ต้องบวกขึ้นมานะครับแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็น control ปกตินี่แหละแต่ความคมความอะไรเงี้ยคือดูดิ ไอ้แค่แม่งไปสีเขียวหมดเลยอะแม่งไปสีเขียวหมดอะเพราะว่าแบบมันบวกมา3เนาะโอเคเรามาพูดถึงย้อนกลับมานิดนึงนะครับว่าจะทำทีมนะตัดตัวที่ไม่มี World Cup ออกไปก่อนเอาตัวเฉพาะตัว World Cup แทนนะครับให้ไปเล็งตัวที่ stat มันบวกเยอะ แล้วมัน อันนี้ถ้าสมมติว่าเราจะทำทีมก็คือทำพรุ่งนี้นะเพราะว่าคนมันจะแห่กันแบบว่าขายตัวเดิมๆที่มันอยู่ใน World Cup อะ ออกมาตัวเก่าอะตัวปัจจุบันอะนะครับเอาออกมาขายเพราะว่าเชื่อว่าแพ็คหรือแพ็คฟรีที่เราได้มาฟรีจาก pre-order แล้วก็รวมกันกับแพ็คที่เกมมาแจกมาของรางวัลแจกมาในการเปิดแพ็คพรุ่งนี้มันจะบึ้มบั้มซัมเบ้แน่นอนนะครับผมแล้วก็คนมันจะแห่ขายเพราะว่าคิดว่ามันจะเปิดได้แต่ความจริงคือมันก็เปิดไม่ได้หรอกมันก็เปิดได้นี่แหละเดิร์กเขาไอ้ไม่ใช่ปีเตอร์เขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูหน้ามันไว้นะดูหน้ามันไว้เนี่ยกูซูมหน้าให้เห็นแบบชัดๆเลย ปีเตอร์เขานี่แหละที่เขาจะเปิดได้กันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันก็ดีดไปครั้งหนึ่งนะครับผมคือถ้าสมมติว่าจะทำทีมก็ไปซื้อพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยคือรู้แล้วนะครับผมรู้แล้วว่าราคามันจะนิ่งราคามันจะขึ้นหรือราคามันจะลงนะครับแต่ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าฮีโร่เนี่ย ไปซื้อพรุ่งนี้เถอะพรุ่งนี้จะราคาลงแน่นอนนะครับ เล็งการทำทีมก็ไปซื้อพรุ่งนี้นะเอาคราวนี้ ถ้าสมมติว่าจะทำกำไรทำยังไงนะครับผมก็ยังยกตัวอย่างไปที่ ยาย่าตูเร่ผมเทียบให้เห็นภาพดีกว่า ยาย่าตูเร่เนี่ยตัวมาเวลหรือตัว World Cup เนี่ยครับ stat overall 89นะครับแล้วก็เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ คือมึงบวกมา2อ่ะเข้าใจปะเข้าใจคำว่าบวกมา2ปะ ราคามันอะอย่างยายาตูเล่มันเป็นตัวที่ทุกคนใช้งานกันอยู่แล้วอะไอสำหรับยายาตูเล่เนี่ยแม่งก็จะแบบ ราคามันก็จะทบอะทบทวีคูณอะเข้าใจปะทวีคูณไป1เท่าผมคิดว่าเปิดมาตอนแรก3ล้านมี มั่นใจอย่างยิ่งเลย3ล้านมีแน่นอนเพราะมันโหยเหี้ยมันคือแบบ การแม่งเท่ด้วยการแม่งเท่ด้วยอย่างหนึ่งคือแล้วแบบ stat มันบวกไปอ่ะ โอ้โหทุกคนคิดดูดิคือขนาดตอนเนี้ย ที่ผมบอกว่าตลาดมันพยุงตรงกลางใช่ป่ะขณะที่ fodder ลงราคานักเตะขึ้นราคานักเตะเริ่มไหลแล้วนะครับเริ่มไหลนะครับยายาตูเล่นี่คือ 1,200,000แล้วนะ คือคนที่ซื้อไป 1.1 ล้าน 1.2 ล้านนี่คือเจ็บจี๊ดอะเจ็บจี๊ดลงมา200,000แต่ว่า ถ้าตัว World Cup มาแล้วราคา3ล้านเงี้ย คนมันจะกลับมาซื้อตัวเดิมนะคนมันจะกลับมาซื้อตัวนี้นะเพราะว่ามันแพงไปแค่3ล้านนะแต่เชื่ออย่างยิ่งว่า3ล้านแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะแพงไปพอมันแพงไปปุ๊บเขาก็จะกลับมาใช้ตัวเดิมกันไอ้พวกนี้ก็คือจะขึ้นเพราะคนมีตังค์คนเปิดแพ็คคนมีตังค์นะครับล้านสอง ล้านสามอาจจะกลับมาเท่าเดิมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครมีตังค์ก็พรุ่งนี้ไปหวดกันไว้นะครับสำหรับยายาตุเล่นะครับผมอันนี้คือทำเงินนะอ่ะมาคิซิโอเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างมากเพราะว่า stat overall เนี่ยมันบวกแค่1นะครับดูนะครับ overall มันบวกแค่1นะครับสำหรับมาคิซิโอมันก็เลยจะไม่ต่างมากเท่าไหร่สำหรับตัวธรรมดากับตัว World Cup เพราะฉะนั้นคือไอตัวธรรมดากับตัว World Cup เนี่ยก็คือยังไม่ต่างกันแต่ผมก็ยังเชื่ออย่างยิ่งว่ามันจะลงไปอีกนะครับผมมันอาจจะลงไปแบบ 500,000 ก็ได้เว้ยแล้วก็เด้งกลับมา 600,000 อะไรประมาณนี้ มันมีความเป็นไปได้นะครับผมโอเคลูซิโอล่ะ อย่างลูซิโอแก 700,000นะครับผมถ้าเป็นตัวWorld Cup ล่ะ ลูซิโอนะครับ90บวก1เฉยๆอะไอ้หนุ่มเฉยๆอะถ้ามันเป็นแบบนี้นะลูซิโอราคาลง แล้วก็เดี๋ยวจะโหเนี่ยฟอร์รันเนี่ย200,000เนี่ย ไอ้เหี้ย200,000แล้วบวกไปอีก3อะทบไปดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าจะประมาณ700,000ได้นะครับเพราะว่าคือจากที่ผมดูเนี่ยคือเรายังไม่ได้เห็นไส้ในใช่ปะเรายังไม่ได้เห็นไส้ในอะไรต่างๆเลย แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยไม่เห็นไส้ในก็แต้มก็ไป4 493ไอ้495แล้วอ่ะอันนี้คือ total in game stat ยังไม่เห็นนะครับต้องรอก่อนรอก่อนรอก่อน นะครับผมโอเค ตัวอะไรบ้างที่น่าสนใจโอโคชาดีกว่าโอ โคชา โอโคชาดีกว่า JJ โอโคชา JJ โอโคชานะครับ8889ก็ โอ้แต่เขียวทุกช่องนะแต่โอโคชาเนี่ยราคามันแรงนะครับ400,000นี่คือราคาแรงนะปกติตอนเป็นไอคอนนี่ไม่มีใครสนใจเลยนะแต่คือพอมาเป็นฮีโร่นี่คือแบบคนสนใจเยอะนะคนสนใจเยอะนะครับสำหรับโอโคชานะครับผม skill move 5ดาวเล่น ST ได้ CM ได้ ST ได้ RM ได้นะครับ JJ โอโคชานะครับ โดโนเวน นากาตะเดอะเขาปาร์คล่ะ ปาร์คล่ะ ปาร์คจีซองอ่ะ86วะ ปาร์คจีซองโอ้โหบวก1อ่ะ เฉยๆมากเลยอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ พวกฮีโร่ต่างๆนะแม่ ปาแปง เท่าไหร่อ่ะ เดอะเขาครับเดวิล่า ครับเดวิล่า ครับเดวิล่าอุ้ย เชี่ย บวก2ว่ะแคปเดวิล่าบวก2ไอ้ดุ้มโหเฮียลูกกามึงอย่างกับไอรอนแมนอย่างไอรอนแมน <laughs> เฮ้ยเอาอยู่ weak foot 2 <laughs> weak foot 2 skill foot 3 <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆนะครับผมครับเจวิล่านี่น่าสนใจนะไม่มีอะสโมลาเล็กล่ะสโมลาเล็ก สโมลาเล็ก88 86บวก2โอเวรันโอเวรันบวก3นะ ถ้าผมจำได้นะโอเวรันนี่คือน่าจะแพงนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ200,000อะไรประมาณนี้คือแบบ แม่งแพงแน่นอนนะครับผมโอเวรันนะ885ไป88แม่งบวก3อ่ะ เฮียแม่งบวกวิ่งอีก5คิดสภาพดิเฮียแม่งวิ่ง99อ่ะโอไวรันอ่ะโอไวรันโอไวรันแพงแน่แพงแน่นอนแล้วผมคิดว่าคนน่าจะใช้เยอะด้วยเพราะว่าพอมันเอามาลงทีมใช่ไหมต่อให้มันเป็นตำแหน่งไหนก็ตามอ่ะคือมันบังคับเกมเต็ม3อยู่แล้วไงคาวันโยเฉยๆ AI มันนี่ปาแปงครับ ปาแปงครับ ปาแปงปาแปงปาแปงจากเท่าไหร่ไปเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนปาแปงอยู่ไหนวะ โบลินเดอร์เขาสโมลาเล็ก89ไป90ไอ้เหี้ยบอกหนึ่งกูนึกว่า86อะไรแบบนี้ <laughs> โอเคประมาณนี้นะ สำหรับ ฮีโร่นะครับพรุ่งนี้ก็แนะนำเนี่ยเดี๋ยวคือผมน่าจะปล่อยคลิปตอนประมาณบ่ายๆเย็นๆนะครับผมคิดว่าทุกคนอาจจะแบบเสียแล้วอยากซื้ออะไรเงี้ยแต่พวกฮีโร่เงี้ยไปช้อนซื้อนะครับไปช้อนซื้อช่วงบ่ายๆพรุ่งนี้แหละ มันถึงจะคุ้มมันถึงจะคุ้มนะครับผมถ้าซื้อตอนนี้อาจจะน้ำตาตกในก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผมต่อฮีโร่นะครับ ทุกคนคิดว่าตัวไหนแม่งจะเก่งบ้างวะนากาตะนี่น่าจะได้นะได้ก็เหี้ยเลยสัตว์ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สรุปไว้นิดนึงนะครับ ใครจะไปซื้อการ์ดฮีโร่ที่เป็นตัว World Cup นะครับสำหรับตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว World Cup นะ แล้วมันก็มีร่าง World Cup เนี่ย ให้ไปสังเกตดูพรุ่งนี้นะครับ ตอนผมลงคลิปนี่แหละให้จับตาดูไว้ได้เลยนะครับ ว่าราคามันจะเหวี่ยงลงหรือเปล่านะครับ จงจำไว้ว่าตอนนี้ราคามันอยู่เท่าไหร่นะครับ จงจำไว้ว่าราคามันอยู่เท่าไหร่ แล้วมันจะดีดกลับไปแน่นอนนะครับผม และถ้าสมมติว่ามันลงมาจากเดิมที่เราเล็งไว้ตอนนี้นะครับ สมมติว่าเราดูคลิปตอนนี้หรือแบบคนใน stream ดูตอนนี้นะครับ แล้วราคามันอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามัน drop ลงไปอีกประสานกับ Market Index Top 100เนี่ย แม่ง drop ลงไปอีกอะ drop เป็นสีส้มอะไรเงี้ย สีส้มสีเหลืองอะไรประมาณนี้คุณก็ไปดูราคารายตัวได้เลย ถ้าสมมติว่ามัน drop 10%ซื้อได้เลย ไม่ต้องรอนะครับผม แล้วก็ตัวใช้งานจริงๆเนี่ย คือถ้ามันเป็นตัวที่แพงมากๆ อย่างยายาตุเล่ โอโคชา ฟอรัน อะไรพวกนี้คือเขาจะกลับมาตัวเดิมนะครับผม อย่างยายาตุเล่นี่คือมั่นใจแน่นอนว่า มันดีดกลับแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ มีกลุ่ม member กลุ่มเทรดให้ด้วยในเป็น Discord นะครับ เพียงเดือนละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้กับผม SixNuT ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ